นี่ครับรอยพ่อใหญ่ น่าจะเมื่อวานนี้แหละครับรอย ยังไม่นาน นี่ครับรอยเท้า นี่ครับ นี่ครับเป็นหลุมเลย เป็นทางไปเลยครับ นู่น ไป ครับเพื่อนๆสวัสดีวันที่1พฤศจิกาครับผม ขอให้โชคดีทุกคนครับเพื่อนๆวันนี้วันที่1เจอแล้วครับผม ข้างบนดำๆ ตามตัวเข้ามาอยู่กลางป่าเลยเพื่อนๆ ไม่รู้จะเป็นดีหรือยังแต่ดูทรงสวยอยู่นะ หัวน้ำมุมอุ้มดีอยู่ ตามจากดอกกระถินครับผมเห็นกินอยู่ 2-3 ตัวเองลมแรง ผมเดินลอดผึ้งมาเมื่อกี้มองไม่เห็น ไม่คิดว่าจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวหามุมถ่ายให้ดูเพื่อน ตามเข้ามาลกหน่อย ดีที่มีรอยพ่อใหญ่ ให้เราเดิน มองไม่เห็นเพื่อน หามุมมองก่อนเป็นทรงดีหรือยัง แต่คอนตั้งๆน่าจะเป็นทรงดีแล้วเพื่อน ดีไม่ดีไม่อ่อนก็แก่ครับทรงนี้แต่ผมดูไปทางอ่อน ข้างบนครับดำ เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน วันที่1พฤศจิกาครับเริ่มวันที่1ครับ ย้อนหน่อยนะเพื่อน ทรงกำลังงามอยู่ครับเพื่อน ไปครับผมเดี๋ยวทำครบก่อน ขึ้นเลยครับผม เป็นรังแล้วแหละอย่างนี้ ดูทรงไปทางอ่อนแต่ดูหัวน้ำอุ้มอยู่ครับเพื่อน ครบเสร็จแล้วลุยเลยครับ จุดครบก่อนเลยครับผม เพราะว่าขึ้นข้างบนต้นสะเทือนแน่นอน กบทำเล็กๆครับผมเพื่อนไม่โต จุดให้ติดให้ดีก่อนค่อยขึ้นครับ โอเค ไปเพื่อน ดูครบก่อน ติดแล้ว ต้นสะเทือนแน่นอนเพื่อน เบาได้เบาครับผม เพิ่งจะแตกรังก่อน เคลียร์ทางก่อนเพื่อน เริ่มโชว์เพื่อน ต้นไม้สะเทือน เคลียร์ทางก่อน โอ้ยอยู่เพิ่งแก่นี่ว่าเพิ่งอ่อน พอได้เพื่อนน้ำ เห็นรอบสองแล้วครับ นี่แหละเพิ่ง ทำขอบลูกมันก็เลยดูเหมือนเพิ่งอ่อนเพื่อน น้ำสีตาแจ่มเลย เห็นไหมเพื่อน เดี๋ยวใส่เข้าไปเพื่อน นี่ครับน้ำ อยู่รอบสองครับเพื่อน พอได้อยู่ น้ำโตอยู่เพื่อน พอได้สมรังอยู่ ตั้งกล้องครับผม เดี๋ยวควัน บังครับเดี๋ยวหาที่หลบก่อน โอ้ มีตัดน้ำครับผม หามีดก่อน ไม่รู้มีดอยู่ไหน ไม่พอเห็นแล้วเพื่อน เดี๋ยวให้เห็นครับผม ยังไม่โต พอได้ น้ำเสียอยู่ เกสรตอนตั้งๆก็ได้ประมาณนี้ครับ เกสรดอกกระถินดอกหญ้า เล่นนะครับ เล่นหน่อยครับเพื่อนๆ พอได้ครับ ยังไม่โต แต่ตามไม่นานครับเพื่อนๆ โอ้โหถึง ตัวอ่อนขอครับ ตั้งนานแล้ว รอบสองครับผม ใส่สะพายลงเลยครับ สวย ลงครับอย่างนี้ เก็บมีดครับ ไปครับเพื่อนลงครับผมขอบคุณทุกท่านผมที่เข้ามารับชมครับ ครับเพื่อนดับครบเรียบร้อย ลมระวังกันด้วยครับผมแต่ยังชื้นครับผมใบไม้ชื้นอยู่ ดูรอยพ่อใหญ่มาโค่น ล้มต้นยูคาครับผม ไปครับผม เดินตามทางพ่อใหญ่ ออกครับผม นี่ครับรอยพ่อใหญ่ น่าจะเมื่อวานนี้แหละครับรอย ยังไม่นาน นี่ครับรอยเท้า นี่ครับ นี่ครับหลุมเลย เป็นทางไปเลยครับ นู่น ไปครับผมทางนี้เรา ครับผม ขี่รถเลาะมาเห็นผึ้งลงดอกหญ้าครับผม เสียงลงให้ลืมเลย ไปไหนแล้วล่ะ นู่นครับ หลายตัวอยู่เพื่อน ไม่อยากเข้าใกล้ครับผม เพราะลมแรง ลมมันหวนไปหวนมาเดี๋ยวกลิ่นตัวได้กลิ่นโดนหลอกครับผม เดี๋ยวมาอีกแล้วตัวนึง เดี๋ยวนั่งดูสักพักครับผม จะรังเล็กจะรังใหญ่ค่อยว่ากันครับผมจะเจอหรือไม่เจอค่อยว่ากัน ครับเพื่อนๆ ตามผึ้งมา เจอทั้งผึ้งทั้งมิมเลยเพื่อนอยู่คู่กันแต่ผึ้งรังไม่โตครับ ตะแกรงมอไซค์อะ นี่ก็ผึ้ง นี่มิมครับผม เดี๋ยวไปทำครบกัน เข้าไปลุยเลย จุดครบเลยครับผมเพื่อน ใส่มิ้มก่อน ครบยังไม่ติดดีเพื่อน ไม่รู้มิ้มมีน้ำไหมดูมิ้มก่อน น่าจะมีอยู่ครับ อ๋อ ผึ้งเป็นยังไง นี่ น่าจะพอได้อยู่ครับผึ้งไป ขึ้นครับผม ถอดกลางไปแล้วครับผมผึ้ง เจาะกลางไปแล้ว โอ้ เครือเยอะ ติดเครือเพื่อนอุ๊บ โอ้ควัน จัดผสม ยังไม่เห็นน้ำเลย น้ำมีหน่อยเดียวเพื่อน ไปครับผม เอาไปดูมิ้มก่อน มีน้ำไหม โยนไปนู่นก่อน เครือเยอะ ผม พอได้กิน ผึ้งรังเล็กมีน้ำนิดเดียว มิ้มพอได้ครับผม สวยอยู่ครับเพื่อน เก็บครับผม หัวน้ำพอได้อยู่ครับสักแบนหนึ่ง ปิดตาขาวโพะอยู่ครับ รังแรก รังที่สองโหลงกินเยอะตามไปเป็นผึ้ง รังเล็กครับผมรังไม่โต แล้วก็ได้มิ้มเคี้ยวกินเล่นครับผม มิ้มน้ำไม่ค่อยเต็มดีเท่าไหร่ครับผม แต่ก็ยังพอได้ครับผม ลมแรงกันเพื่อน นี่ครับ ลมแรงเลย อากาศก็ครึ้มๆ กลับกันเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เห็นตัวกินบินลงหุบครับผมไม่กล้าตาม หุบมันรกครับผมเมื่อกี้ เห็นลงกินตรงหุบ กินข้างทางนี่แหละแต่บินลงข้างล่างนู่นครับหุบข้างล่าง น่ากลัวครับ เพราะตรงนู้น ช้างเคยนอนอยู่ครับผม มีคนเคยเจอบ่อยเขาไม่กลับ เขาเคยนอนเพราะข้างในเป็นบุ รกเลยเป็นคลองเป็น รกครับผม แล้วก็วันนั้นที่ผมเจอกระทิงก็มุมนู้น บุฝั่งนี้ครับผมที่มันบินลงไปอ่ะ ต้นยูคาป่ายูคาตรงนี้เป็นบุทั้งนั้นครับผมคลอง เนี่ยครับผมบินผ่านหน้าผมไปมาไปมาอยู่เนี่ย ผมว่าดูค่อนข้างจะรังใหญ่แต่ไม่กล้าตามปล่อยครับผมตรงไหนอันตรายเราก็ไม่เอาครับ ไม่เสี่ยงครับเพื่อน กลับดีกว่าครับผมนี่ก็บ่ายโมงกว่าบ่ายสองแล้วเพราะที่นี่แถวนี้ก็คือบ่ายสองต้องรีบออกจากพื้นที่ครับผม เพราะอากาศครึ้มๆเย็นๆเนี่ยพ่อใหญ่ลงมาเร็วครับ รีบออกเลย โอเคครับเพื่อนขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมได้เท่านี้นะครับผมตาม สองรังเจอสองรังแต่รังไม่ค่อยโตแต่รังเล็กสวยอยู่เอ้ยรังแรกสวยอยู่เพื่อนๆโอเคครับผมขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม